ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกครับ โอ้ ขออนุญาตเก็บครับ สวัสดีครับ ต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ วันหยุดครับมื้อนี้ครับ วันแม่ มื้อนี้ออกมา ตกปลาครับ มื้อนี้หาปลาไปย่างสู่แม่กินครับมื้อนี้วันแม่ เบ็ดคันหนึ่งครับ กับเหยื่อหัวอาหารปลาดุกครับผม หมายเก่าหมายเดิมครับ นี่ครับหมายของอะไร หมายคลองน้ำนี่แหละครับ คลองเก็บน้ำนี่แหละ อากาศก็ดีครับมื้อนี้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังแล้ว เอางัวเข้าฮ่มเรียบร้อย ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครับผม ได้เวลาออกมาผ่อนคลายครับผม มื้อนี้มาหาปลาไปย่างครับ ฉลองวันแม่ครับมื้อนี้ มาลุ้นกันครับสิได้ปลาไปย่างบ่ ติดตามครับผม ของไม่ บ่รู้ว่าปลาอยู่บ่อยู่ มันของไม้พี่น้อง ของไม้อยู่ข้างล่าง บ่รู้ว่าปลาที่อยู่บ่อยู่ผมเลยตัด ตัดเบ็ดเลยครับ ตอนตอนตอนใกล้สิ ตอนใกล้สิเซาสิก็จั่งสิลงเบิ่งครับ ต้องติดตามครับผม โอ้ย ตัวแรกมาแล้วครับผมตัวแรกครับ ตัวแรกเป็นตะเพียนครับผม ตะเพียนใส่งามนะครับ ตัวแรกแหกหมานะครับใส่เวลาประมาณประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม สุดยอดครับ โอ้ โอ้ตัวสองครับผม แต้มสองครับโอ้ใส่เวลาบักโดนเลยครับ แต้มสองเนี่ย เป็นปลาดุกครับผมขออนุญาตเก็บครับ ตัวที่สามอย่างใหญ่เลยครับผม มันมันครับขออนุญาตเก็บครับ นิดเดียว แต้มสีมาแล้วครับ อย่างใหญ่เลยครับผม ขออนุญาตเก็บครับ สวยๆครับ ผมเสาอัดครับ ฝ่าห่วง โยนลงกินตึมเลยครับผม ปลาตะเพียนใหญ่ครับ นี่ครับ อู้อย่างใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกครับตัวนี้ โอ้ขออนุญาตเก็บครับ ฝ่ามันห่วงผมเลยปิดไว้ตอนนี้ เดี๋ยวจังได๋ไปรอสรุปผลอยู่บ้านนะพี่น้องเด้อ สรุปสรุปผลงานวันนี้ครับผม ปลาดุกสามตัวครับ หนึ่งสองสาม ปลาดุกนี่ใส่งามเลยครับผม กับปลาตะเพียนครับ สองตัวครับบักใหญ่เลยครับผม ใหญ่กว่าฝ่ามือผมครับตัวนี้ ครับ ถือว่าหมานนะครับ